ป้าอ่านกอไก่ขอไข่เป็นอยู่บ่นี่ฮะ
เป็น
ลองมึงดู
กอไก่ขอไข่คอควายงอมาจอจอกสอเสือสอสางนอยุงตอเด็กตอตาทอหึง
อ้าว
หัวน้องก็ได้
อ้าวเอาผู้น้องได้ผู้น้องได้เป็นบ่ลูกเป็นบ่
อ่าเก่ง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 
เออ
อ่ะลองมึงดูลองมึงดู
กอไก่ขอไข่ขอควายงอจอจอกสอเสือสอสางนอยุงตอเด็กตอตาทอถุงทอทุงทอหนุกบอแบบบอบาบอผงพอผงบอผู้พอไฟมอแมวรอลาระคังงอลิงอวีอหาง
โดยกะสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ที่นะฮักกันเบิดสุขุสู่คนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อเนาะ พบพ้อกันมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็อยู่บ้าน คือเก่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้องบ้านอุดมวิไลเมืองไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตเฮาคือเก่าเนาะ ก็คือมามื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็เป็นครั้งแรกที่ว่าได้เข้ามาเยี่ยมมาหาถามข่าวถามคราวเนาะ ก็คือที่ว่าเราได้ไอ้เผยแพร่คลิปน้องมีไปสุดก่อนเนาะแต่ก็มาหาน้องมีเพิ่นก็มีทางน้องมวยเพิ่นแนะนำเข้ามาว่าซั่นเนาะก็เป็นหมู่เพิ่นรุ่นเล่าคราวเดียวกันคราวเรียนว่าซั่นเนาะอ่ายามเรียนก็คือมื้อนี้หลังจากที่ว่าไอ้ไปหาน้องเพิ่นแล้วก็เฮาก็เห็นอีกครอบครัวหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มากับว่า พอๆกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกระตุกกระตอบเพิ่นนั่นก็ได้ เอ้าก่อนอื่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวทางสาวมุกดาสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปโอ้ไปลมไป ถามความเป็นไปเป็นมากันก่อนเนาะเพราะว่าเฮือนเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆกันกับน้องมีเพิ่นโดย เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องว่ามีคนอยู่เฮือนอยู่บ่ผู้ โอ้มีอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป๊าด หลายหลังคาเฮือนพอสมควรเด้พ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่พี่เนาะ กระต๊อบกระแตบอยู่บ่ว่าคล้ายๆว่าทางเข้ามากะ โอ้ยมีแต่ป่าแต่ดงพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะคันคือสองคนนี่ บ่เป็นตามา <laughs> ย้าน <laughs> ฮ่าโตโอ้ อืม โอ้มีคนอยู่เฮือนอยู่บ่อ้อยเนาะ <laughs> โอ้ อาโต ต้อนรับแบบนี้เด้อบ่ <laughs> ย้านเด้นี่
อย่าลุย
<laughs> เออ เอาๆ
อ่าพอแล้วลูก
เออโห เออเอาสบายดีป้าลุงเด้ออีหล่าเนาะโดยสบายดีทั้งแม่สบายดีป้าลุงเนาะลูก
สบายดีด้วยลูก
เออ <laughs> ผีมามานั่งน้ำเอื้อยผีมา อ่าตัว น้องหยังน้องหยังนี่ฮึคือเป็นตาฮักตาแพงแท้นี่ชื่อหยังลูก
บอกเพิ่นได้ไหม บอกเพิ่นได้ไหม
ชื่ออุ้ย
น้องอุ้ยผู้นี้ได้สลูก
น้องไอน้องไอ
น้องไอเอ
ไอ
อทั้งแม่ได้สาแม่ยังสานี่
อืมแม่น้อย
แม่น้อย
แม่
อืมโดยผู้ทางสาวนวลเนาะพ่อแม่พี่น้องสบายดีเด
โดยโดยสบายดี้
อทางสาวนวล
อ่ะมานำกันพ่อพี่น้องเอ้ย
อ่ะ
อืม
ถามไอ้ทางแม่เพิ่นแม่บ่เป็นเด้อแม่ตู้
ในตู้
แม่ตู้เนาะเอ้าอันน่ะทางแม่นี่ชื่อหยังเนาะแม่
เป็น ซื้อน้อยซื้อแม่น้อย
แม่น้อยอืมอันน่ะอันนี้ไม่นี่ไม่ให้แม่มุกนะเออ
คือแม่น้อย
เอาเออนิบนิบลูกนิบ
เน็บชะนี
ยามมารยาทดี
นี่นี่นี่
อ่ะอ่าทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นไปไสๆนี่แม่
เพิ่นนี่ไปรับจ้างแหล้ว
โอ
รับจ้างหาเงิน้แหล้ว
เอานั่งอยู่ลูกนั่งอยู่อย่าไปนอนอย่าไปนอน
นั่งดีๆอย่านอนลูกอย่าไปนอนอ้าแม่บอกเลยดิว่าบ่ให้นอนลงเวลาเพิ่นมานั่งก่อน
เออนั่งก่อนนั่งก่อน
อือ
เอื้อยกับน้องบ่เนี่ย
แม่นโซไอ้น้อง
อืม สองไอ้น้อง
แม่อายุจักปีแล้วแม่นี่
แม่นี่ห้าสิบสี่เลย
โอ
โอ้อีหล่าได้ลูก
้ห้าสิบสี่
เก้า
เก้าเจ้าได้ลูก
ห้า
หา
อ่าชื่อหยังน้อ
เออ
บอกเพิ่นได้ไหม
ชื่ออุ้ย
ชื่ออุ้ยผู้นั้นเด้
น้องอุ้ย
จะบอกได้ไหม
ไอ
น้องไอ
ไอ
ไอ
เอ
อุ้ยไอโอ้
แม่น
อชื่อคือผู้งามแท้
น้องอุ้ยน้องไอเนาะ
อื
แม่น
อา
ม
เพิ่นพี่น้องหน้าตาคล้ายๆเดียวกัน
อืม
<laughs>
อา
อืม
อีแม่ไปเฮ็ดหยังลูก
แม่ไปรับจ้างบอกเพิ่น
ไปเวียก ไปรับจ้าง
อืม
อืมรับจ้างแบบไรแม่ตุ
รับจ้างหาเป็นอันนี้แหละ
ฝ่ายขาย
เป็นอันอันหาแบบแบบอยู่นำร้านนะหอกอาหารน่ะนะ
รายวันบ่แม่
หาเงินแบบนั้นนะ
โอ
อื้
เพิ่นจั่งใดเพิ่นเป็นสาวโสดบ่เป็นแม่
ม
ไป
ร้างบ่
บ่บ่ได้แม่ฮ้างมีผัวอยู่ผัวเพิ่นก็ไป้รับจ้างคือกัน
โอ
อื
ผัวก็รับจ้างเมียก็รับจ้าง
ม แต่ว่าตอนแรกนะมาพี่บ่
ตอนค่ำแล้วมานอนอยู่พี่มานอนอยู่เรือน
โอ
อื้ มบ่ได้เป็นอันน่ะคนเสิร์ฟอาหารจั่งซี้บ่
ตื่นมาแล้วไป เป็นเฉอะนั่นเป็นแม่บ้านว่าซั่นซะ
โอ
โอ
้
เป็น้แม่บ้านนะ
โอ้ๆโดยโดยเป็นแม่บ้าน
เออๆๆ
หากินแบบซั้นแหละเป็นแม่บ้านให้
อืม
เป็นรายเดือนบ่แม่เป็นเงินเดือนรายเดือนบ่
เขา รายกินรายกินรายเดือน
โอ
โอ้
้
เดือนหนึ่งเท่าใด
ล้านปลาย
อ
เพื่อสิเบิดเดือนก็บ่มีฮอดสิกิน
ืม อื
โอ
ม
้
อืมหากสองคนหาเนาะอื
โดยโดย
แม่ได้ไปเป็นผู้หาแทนเพื่อฮอดเดือนจั่งได้ได้กินได้เงิน
ม อืม
ก็หาช่วยลูกหั้นแหละ
โดย
เจ้าเฮ็ดหยังซะแม่
หาเก็บยานาง
อย่านางขาย
โอ
โอ้
หูดไวยานางแถว
้
ขูดใบยานางนำมันนี่แหละอัน
นี้บ่
เออๆ
เบิ่งหลานนำคันหลานอยู่นำจั่งซี้แล้วก็ได้เบิ่งหลานนำได้หานำใกล้ๆนี่
โอ้ โดย
โดย
คันเขาเข้าโรงเรียนแล้วก็ไปหาไกลแล้วบาดนี้
โอ้เข้าโรงเรียนอยู่บ่อีหล่าเจ้าก็
เขา
ปใดลูก
ปสาม
ปสาม
อืม
เลย
อ้าเจ้าได้ลูก
ปหนึ่ง
ปหนึ่ง <laughs> บ่เป็นแท้สาวนวล
บ่เป็นบ่เป็นตาแพงจ้ะ
<laughs> เออ
ไปแบบไรลูกหือ
น่ะ
เวลาเจ้าเข้าโรงเรียนเด้ลูกเจ้าไปแบบใดให้เจ้าย่างไปบ่หรือแบบใด
บอกเพิ่นแม่ป้ามาเอาป้า
บ่ย่างป้า ป้ามาเอาไปส่ง
ป้าเขาอยู่หลักสี่พู้นเดะแล้วมาเอายาม้มื้อเช้ามาเอาไปพู้น
โอ มาเอาแล้วก็ไปพู้น
ไม่เลือกพ่อก็ไปส่ง
ป้าเขาแหละเบิ่ง
ปล่อยไปบ่ได้เด้น้อยสิ
อืม
บ่
เนาะ
อืมเพิ่นมารับ
แม่น
อยู่โรงเรียนเข้าโรงเรียนตอนนั้นเดะ
มาส่งบ่
โดยเบื่อพ่อมาส่งแล้วก็มาหับ
โรงเรียนอยู่ในอยู่ใกล้หลักสี่หั้นเดะ
โอ้
โดยโดย
โอ้ๆ อืม
โรงเรียนอยู่พู้น ข้ามมาแล้วก็ทางพู้นแล้วเป็นภาระ ก็ข้ามมาแล้วเขาก็มาส่งพี้
อืม
อืมเป็นลูกของแม่บ่
แม่น
อืมแม่มีลูกจักคนซะแม่
สามคน
รวมทั้งหมดบ่
แม่น สามคน
อืม
อืมสามคน
อืม
แล้วอั่นบ้านเกิดเมืองนอนแม่อยู่ไส
แต่
มาเกิดเมืองนอนเลยพู้นโรงเรียนพู้น
ซั้น ดงเห็น
อืม
อ้าวคือได้ย้ายมาอยู่พี้ซั้นแม่
มานี่แหละมันทุกข์ยากแล้วก็พากันมาหากินอยู่ในเมืองนำนาไปซี้แหละ
โอ
อืม อยู่พู้นก็ทุกข์ก็ยากหั้นเดะ
้
แล้วก็มามันบ่ เราหาเงินบ่เป็นอยู่พู้นมันบ่มีบ่อนหา
อืมแต่อยู่พู้นน่ะดินเป็นดินเป็นดอนเป็นเรือนเป็นชานก็มีอยู่บ่
บ่ มีแต่ดินแม่เฒ่า
บ่มี โอ
ของแม่เฒ่าตานายเพิ่น
้
เรือนก็บ่มีบ่
บ่
อืม
อืม
จักปีแล้วย้ายมาอยู่พี้
ย้ายไปหลายปีแล้วมันหั้นบ่ได้อยู่หม้องเก่า
ไปเรื่อยๆบ่
ไปเรื่อยเรื่อยหาก็มาอยู่นี่แหละเหิงนี่
จักปีแล้วซะอยู่นี่
อืม
เข้า โอ้ย เจ็ดแปดปีแล้วมาอยู่ในนี้น่ะ
โอ้แสดงมามาอยู่ก่อนน้องมี
โอ้มามา
เนาะ
อือ
ก่อนเรือน
มาก่อนเรือนหลังนั้น เรือนหลังนั้นแต่เก่าเพิ่นอยู่ในพู้น
โอ้
อ
โอื้
ม
โอ้ๆ
แม่นี่แหละเว้า เว้ากับเพิ่นแล้วก็แม่นี่เป็นผู้นำให้เขามาอยู่หั้นนะเขาบ่มีหม้อ
โอ้เสนอมา
อืม
งอยู่เดะ
อ
โดย
เขาก็บ่มีหม้องอยู่
ืม
เขาก็หม่นอยู่นำหญ้าเขาอยู่ในพู้นนะ
อืออือๆๆ
ก็แล้วมาปลุก พากันมาปลุกอยู่ในนี้
อื
แล้วดินนี่แบบขอเพิ่นอยู่บ่หรือแบบ
ม
บ่ได้ขอเว้าซื่อซื่อซะ
ใดเนี่ย
บ่ได้ขอไผ
เออ
ไปมาปลุกโลดว่าซั้นซะ
อืม แบบว่ารักอยู่ด้วยนะ
ลักอยู่ว่าซั้นซะ
เออ
โดยโดย
ถ้าเป็นโทษก็แม่นเป็นโทษ เว้าแจ้งซั้นซะ
<chuckles> เออๆๆ
เขาบ่มีหม้องอยู่เดะซะ
เออคันคือแบบว่าไอ้เพิ่นมีโครงการหยังมาให้ยับให้ย้ายก็ต้องได้ย้ายเนาะ
จักสิไปปลุกอยู่ในไส ให้ยามให้ย้ายก็ได้ย้าย ก็ได้ย้ายออก
คันสิเว้าแล้วก็ไปเรื่อยๆนะเนาะ
แม่น
อื
จักสิไปอยู่หม้องใดอีกก็บ่จัก
ม
คันภาครัฐเพิ่นมีบ่อนซับบ่อนซ่อนให้อยู่ก็สาธุแหละ
เออๆ อืม
อื้อย่อมือโลดแหละ
แต่หากรู้สึกว่ามีมีหลายครอบครัวเนาะมาอยู่พี้เนาะ
มีหลาย
หลายอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
คันสิเว้าแล้วก็อยู่ซอกหลีกแหน่เนาะอยู่พี้เนาะ
ซอกหลีกแล้ว
เออ
มันคาแต่ว่ามีเรือนแบบซี้นะ เขาจั่งว่าสิบ่ให้หนีหั้นนะ คือบ่องบ่อนพู้นมันเป็นเดินเลย
อืม
เขาอยู่ดินลัดคือกันทางเทิงน่ะ
อือๆ
โดย
แล้วเพิ่นให้หนีไปเลยน่ะ เพิ่นให้หนีเพราะมันเป็นดินว่างเลย
โอ
อืม้
อันนี้มาอยู่เจ็ดแปดปีแล้วเนาะสามมุกเนาะ
บ่อนพวกพวกแม่อยู่นี่แบบแบบว่า มันมีเรือนอันนี้แบบซี้นะ
อือ
เรือนลัดเรือนหลวงแบบซี้นะ
เออ เป็นเรือนคันสิว่าแล้วเป็นบ้านจัดสรรแบบเรือนโครงการเพิ่นเนาะ
อืม โอ
แม่น
้โดย
แต่ก็เฮ็ดบ่แล้ว
เฮ็ดบ่แล้ว
เออก็
บัดผู้ใดมาประมูลเฮ็ดก็บ่แล้วจักเทื่อแถวนี้น่ะ
มันเป็นแนวใดแม่
เออ
บ่รู้แม่ก็บ่รู้จักนำซุเพิ่นคือกัน
โอ้
เอ
หาเห็นหลายบริษัทมาเฮ็ดแหละ
อ้าวอันนี้ก็แบบเรือนเช่าเช่าเรือนเพิ่นบ่แบบนี้
เออ
บ่ ตัวนี้บ่แม่น บ่แม่นเสาเรือนเพิ่น
เสาเรือนไผซะนี่
เสาเรือนพี่น้องซุเพิ่นนั่นเด้ พี่น้องทางนั้น
เอออ้าเป็นดินข้องเพิ่นเองบ่เพิ่นคือตั้งเรือนตั้งชานใส่
โอ บ่แล้วบ่ได้ซื้อแล้ว ก็ดินลัดดินหลวงนี่ ซื้อก็ซื้อแบบกัน
โอ้คืออันตั้งเรือนตั้งชานใส่ซะดอก
ซื้อก็แบบซื้อบ่มีอั่นใบตาดินนั่นแหละ
อืม
แบบลักซื้อลักขายว่าซั้นซะ
อื
อือๆๆๆ
ม
อืม
เพิ่นมาหมายอยู่แล้วเพิ่นก็หมายเอาแบบขายกันเองแล้วนะซุเพิ่นน่ะ
อื
ก็
แม่บ่กล้า
ม
ยากอยู่เดะเนาะแม่เนาะ
เฮ็ดแม่น่ะย้าน
อือๆ
แต่ลักอยู่ไปซี้ก็ยังย้านแล้ว
แต่บ่ได้เห็นเพิ่นลงมาจักเทื่อบ่แม่
อืม
บ่ บ่เห็น
อื
บ่เคยเทื่อเนาะ
ม
มีแต่ได้ยินแต่เป็น พี่น้องใกล้เคียงบ้านนั้นบ้านนี้มา พวกเขาอยู่ทางพู้นมาว่า เตรียมเด้อซุเจ้าก็เตรียมหนีเด้อ มีแต่ว่าไปซะ
อ
โอื
ม้
หากบ่รู้จักเขาเพิ่นสิมาบอกมื้อใดบ่รู้
อ
อื
ื
ม
ม
เฉพาะคนเพิ่นเองน่ะบ่เห็นมาจักเทื่อ
เออ
โดยโดย
อือ มีแต่มาไปซื่อคือซุเจ้านี่บ่แม่นเว้าขายหน้า คือชุดก่อนนี่ก็ หว่างปีกายนี่ก็มีผู้มาสัมภาษณ์ก็มาช่วย
อื
เป็นข้าวเป็นน้ำของกินของ
เออ
ม
อยากหั้นนะ
โดยโดย
เออ
แม่นมี
คือว่ามีคนเข้ามาอยู่เนาะ
อืม เขามาช่วยน่ะ
อืมพอจำเพิ่นได้บ่ว่าเพิ่นชื่อหยัง
ฮะ
จำเพิ่นได้อยู่บ่ว่าเพิ่นชื่อหยัง
จำอยู่
ชื่อหยังน่ะ
จำได้อยู่ จำชื่อเพิ่นน่ะบ่ได้หั้น แต่ว่าจื่ออยู่คนมาน่ะ
เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้ชาย
คนดำ
อืม
คนดำติ
อือ ตุ้ย
โอ้ดำตุ้ย
ตุ้ยก็บ่ตุ้ยปานใด พอดีปานกลางหั้นนะ
อื
เออๆ
ม
จักไผบ่รู้ชื่อ
เออ
บ่รู้จักชื่อ
อืม
เพิ่นขี่รถใหญ่มาบ่แม่
ขี่รถใหญ่
โอ้อาจจะเป็นทางเบาเตียงมาจักเนาะอันนี้เราก็
อืม
แต่เพิ่นเอาข้าว
บ่รู้
มีข้าวมีไข่
แต่แรกๆเพิ่นเลาสิออกผิวดำๆเด้สาวมุก
อืมเลย
มีข้าวแหน่ไข่แหน่
แต่ก็บ่แน่เนาะมันหลายคน
ของกินนะ
อ
ปลากระป๋อกปืลากระป๋องเพิ่นเอามาช่วยนะ
ม อืมๆ
เพิ่นก็ถามแบบนี้แหละ คือกันนี่แหละ มีหม้องอยู่บ่หรือบ่
อืม
ก็บ่มีแหล้ว ตอบเพิ่นคือกัน บ่ได้มีหม้องอยู่
อื
อืม
อีหลีเนาะ
ม
เวลาฟ้าลมฝนตกได้สะบ่รั่วบ่อันนั้นเบิดบ่นี่
มันก็รั่วแหละ
เปิดไปเลยเด้อสาว
เออ
ก็เปิดนั่นแหละ
มุกเอ้ยนี่พุ่นน่ะ
เออๆๆเนาะเบิ่ง
ลมพัดก็ไปเลยเด้อแบบนี้ อา
เอ
ก็
ถือ
ก็
อ
ถือว่าเฮ็ด
เปิดนั่นแหละ
เฮ็ดเอาเองอันนี้เนาะแม่เนาะ
เฮ็ดเอาเอง
อืม
โอ
บ่
ผ้าก็
้
แม่นมีบ่มีผู้ใดมาเฮ็ดให้นะ
ผ้าแบบนั้นเนาะ
ก่อ
เออๆ
เฮ็ดเอาเอง
ดินก่อบล็อกเอาเอง
อืม
แล้วก็มาก่อเอาเอง อันนี้ก็เก็บเอานำขี้ดินจี่นำมันก็
เรือนครัวบ่หรือแม่นหยังอันนั้นน่ะ
บ่แม่นอนเบื้องนี้ลูกมาอยู่หลายคนพากันยับกันย้ายออกมาก็ให้กันนอน
เออ
อื
เออเออๆ
มันปวกกัดผาแล้วเอาผาน่ะมา
ม
เอาหาเก็บดินจี่บ่เพิ่นถิ้มเพิ่นหยังแล้วมาก่อ
อืม อ
โอื
ม
้ซั้นบ่
อา อันนี้น่ะ
อืมอืม
บ่แม่นว่า
โดยโดย
อืม
อันนั้น ปูนนี่ก็ไปเฮ็ดก่อสร้างก็ขอนำเพิ่น มาก่อ
อืม
พอบ่ให้ปลวกกัด
อ่ะเดี๋ยวไอ้ตัดภาพถามมาทางอีหล่าก่อนเนาะ
โดยโดย
เอาถามเพิ่นตอบเพิ่นเด้อลูกเด้อ
<laughs>
ถามถามเอา
โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดอีหล่าข้าวน้ำซ้ำปลาเจ้าได้สะลูก
อยู่
มีไร่มีนาอยู่บ่
บ่มี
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 เออ
เป็นได
อ้าวเจ้ากินข้าวใช้สรุปบ่มีไร่มีนา
เออ
บอกเพิ่นซื้อกิน
ก็ซื้อกิน
ซื้อกิน
โดย
ไผเป็นคนหามาให้
เออ
บอกเพิ่นไปไปก่อน
มีแม่เฒ่า
แม่เฒ่า
แม่เฒ่า
แม่เฒ่าแม่เฒ่ากับไผลูกหามาน่ะ
อื ม
นะ
แม่เฒ่ากับพ่อเฒ่า
แม่เฒ่าก็บ่เฒ่า
โอ้แม่เฒ่าพ่อเฒ่านี่ยังเบิดเลยบ่
ยัง
โอ
อื
พ่อ้เฒ่าก็ไปรับจ้างกับเราก็เฒ่าก็ได้
ม
อ
บ่ได้อืยู่ซื่อๆแหล้วเนาะ
ม
บ่แล้วบ่ได้อยู่ซื่อได้เราก็ได้
<chuckles>
เฮ็ดหยังซะแม่น่ะ หยิบเสื้อ
หยิบอันนี้แหละเสื้อนุ่งไปเก็บยานางน่ะ
โอ
อืม เสื้อขาด้บ่
แม่
อื
อืม
ม
ไปหารับจ้างคือกันแหละ
อ
พ่อืเฒ่ากับเราก็เฒ่านะแม่ก็
ม
โดย
บ่แม่นว่าเฒ่าสุขภาพดีเด้นี่ก็สุขภาพบ่ได้ดีเด้หักไป
เออ
อืม
อืม เป็นหยังแหละ
เป็นพยาธิในโตนี่นะ
อืม
แบบสักหั้นนะบ่แม่นว่าบ่แม่นดอกมันสิสักคุมื้อก็บ่ว่า
อ้าว อืมๆ
โดย
แบบเราเมื่อยเราหยังแล้วมันเป็น
อืม
อื ม
ไปกวดหมอเพิ่นเว้าว่าขาดธาตุน้ำตาลน้ำอิสัง
โอ
เพิ่นเว้า
้
แบบคือบ้าหมูมันก็บ่แม่นบ้าหมู
อืมๆๆ
โดย โดย
อืมหักไป
บัดนี้ก็ทางแม่ตู้เพิ่นก็ ไปหยิบเสื้อหยิบแพรเพิ่นบัดนี้เนาะ
อ่า
อ่าไปซะขออนุญาตถามทางหลานน้อย
โดย
อือ
เด้อแม่เฒ่าเนาะโดยโดย
เอาถามถาม บอกเพิ่นเด้อ
โดยโดย
โดยโดย
ลูกเด้อ
โดย
เออ <chuckles> โดย
บอกไปรับจ้างก็ว่าไปรับจ้างบอกเพิ่น
แดดแดดส่องแท้อีหล่ะ พี่มานั่งอยู่ห่ม
เออ
พี่ยับ
เข้าไปนั่งอยู่
บ่อนแม่ตู้พี่ลูก
มาใน
ร่มดูลูก
ยับพี่
อืม
มาถามเพิ่นว่าบอกเพิ่นเด้อลูกเด้อื
อ
โดย
มอือๆๆๆ <chuckles> นั่งนั่งเฮียงข้างกับเอื้อยน่ะลูก
นั่งเฮียงกันลูก
<chuckles>
เออๆนั่งเฮียงกันเออเออเยี่ยมเออ
กับเอื้อยนะ
เบาะรถมาแต่ไสอีหล่ะนี่หึ
โอ้ยพอเฒ่าไปเก็บมา
โอ
ๆอืม
อือ้
ผู้เฒ่าเพิ่นเก็บมา
โดย
นึกว่ามีรถใหญ่
อืม
บ่แล้วบ่มี
บ่ได้มีบ่
เอาใส่รถซาเล้ง
ใช้รถซาเล้ง
เอาใส่รถซาเล้ง
โดย
โอ
อ๋อมีรถซาเล้งบ่
มา
้
มีเลย
เออ <chuckles>
เพ้อพี่น้องเอ้ย
แล้วนำเรือนเจ้ามีรถจักรอยู่บ่ซั้นล่ะ
อา
มีอยู่
โอ้เป็นของเจ้าเองบ่
อยู่ในห้องเรา
ดาวบอกเพิ่นแม่ดาวเอา
แม่ดาวเอา
โอ
อืม เว้าแล้วก็ผ่อนเอา
้ แบบ
ผ่อนเอา
ขี่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
แม่น ไปยากมายากได้ผ่อนเอาจั่งซี้บ่
อืม
ผ่อนเอา
ล่ะ
โดย
อื
อืมเพิ่นผ่อนมาแต่โดนเลยล่ะ
ม
โดย
ได้จัก
น้อยมันจะโดนอยู่
แต่โดนอยู่ เออ
<chuckles>
<chuckles> อาโตะ
จักโมงซะอีแม่สิมา
กินข้าวกับ อ่า
เอ่อมื้อวันอาทิตย์
โอ
วันอาทิตย์ผู้เพิ่น้มาน่ะ
แบบเฮิงๆมาจอบลูกเทื่อหนึ่ง
โดย
จักมื้ออีหล่ะเพิ่นมาเทื่อหนึ่งหึทิตย์หนึ่งมาเทื่อหนึ่งบ่
วันผิดละมาบอกเพิ่นน่ะ
อือ
ผิดหนึ่งมาเถอะนะ
ที่หนึ่งมาเทื่อหนึ่ง
โอ
อ๋อกับพ่อพร้อม้บ่
โดยพ่อมาแล้วมาคุมื้อมานอนนำ
ทิตย์หนึ่งน่ะ โอ้พ่อมาทุกมื้อแต่แม่นี่ทิตย์หนึ่งมาเทื่อหนึ่ง
โดย โดย
พ่อ
เอ้า
พ่อเฒ่าเจ้าเดะสะลูก
คือว่าทำงานคนละหม้อง
พยายามจะไหนเดินดึกผู้ใดเราจะมา
จะมาทุกมื้อแม่นบ่พ่อเฒ่า
เออ
โอ
พ่อเฒ่ามาคุมื้อพ่อเฒ่าไปรับ้จ้างมาคุมื้อ
อือ
เออๆๆ
อืมคือว่าพ่อเฒ่าเพิ่นก็เป็นนั่นน่ะยาม
โดย
อืม
อืมอือๆๆๆ ก็เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะทางพ่อก็พ่อกับแม่บ่ได้เฮ็ดงานอยู่นำกันบ่อีหล่ะ
โดย เฮ็ดงานอยู่นำกันอ่ยู่
บ พ่อเพิ่นน่ะเฮ็ดคนละบ่อน
อ่ะมีตู้ว่าเฮ็ดคนละบ่อนว่ะ
โดย โดย
เออ
<laughs>
แม่เพิ่นไปเป็นแม่บ้าน
เลาก็บ่อยากรู้ปานใดเนาะเออ
เจ้าบ่ได้ถามบ่บ่ได้ถามแม่บ่
ถามอยู่แต่แม่แต่ยังบ่ได้จื่อ
อา
โอ
แม่บ่ทัน้จื่อ เอออืม
อ่ะจื่อบ่เอื้อยหยังน่ะ
<chuckles> เคยเห็นอยู่บ่เพิ่น
บ่รู้
บ่เคยเนาะ
โอ้บ่เคยเห็น
อืม
โดย
<chuckles>
บ่รู้จักเพิ่นบ่ล่ะ
เออ
บ่
แล้วเป็นไอ้น้ำในได้ไสล่ะ
<laughs> บ่
เจ้าซื้ออยู่ไสน่ะน้ำในน่ะ ซื้อเอาบ่น้ำกินเจ้าน่ะ หะ
ซื้ออยู่
ซื้อเอา
ซื้อเอา
ซื้อเอา น้ำใช้เจ้าเดะซะลูก
อืม
น้ำใส่ก็ซื้อ
บ่ใช้ก็ซื้อ
น้ำใช้ก็ซื้อ น้ำกินก็ซื้อ
โดย
ป๊าโต
อืม คือว่าน้ำบาดาลได้อยู่บ่นี่เนาะเขตนี่เนาะคือว่าแนวใด
ซื้อเบิดทุกอย่าง ซื้อเบิดทุกอย่าง
<chuckles>
โดยเบิดทุกอย่างเลย
<chuckles> ซื้อเบิดทุกอย่างเลย
โดย
แล้ว
<laughs>
เรือนเจ้ามีไฟฟ้าอยู่บ่ซะนี่ล่ะ
ฮะบ่มี
บ่มี
โดย
อ่า บัดค่ำคืนมาเดะซะลูก บ่มืดบ่
มีอยู่แต่อยู่บ่อนในห้องบ่มีมีแต่เอาโทรศัพท์มาเยียงเอา
โอ้ มีโทรศัพท์บ่
อื
โดย
มแสงสว่างโทรศัพท์บ่อีหล่ะ
เออ อ
โดย
ใส่ไฟ
า ๆ ๆ
โอ
โทรศัพท์
้
อืม
อื
โอ้ไปเห็นเบิด
มอีหล่ะเอ้ย
เพราะว่าอยู่เบิ่งในนี้ก็คือสิบ่มีฟืน อ่า บ่มีฟืนมีไฟเนาะสาวนวล
โดย
เพราะเป็นหมู่บ้านที่แบบว่าอันนั้นพ่อแม่พี่น้อง
ค่ำมาอีหล่าย้านอยู่บ่บ่มีพื้นมีไฟลูก
มีอยู่แต่ก็ไปหา
หึ
ใส่ไฟดอกเดียวบอก
ไปหาอยู่ป่า
เอ้า
ไปหาอยู่ป่า
โดย
ไปหาไผอยู่ป่า
เออไปหาฟืนแล้วก็ไปหาซื้อเอาก็ได้
โอ้
โอ
ไป ไปหาฟืน้เอาอยู่ป่า
ก็เว้า
โดย
มาดังไว้
ง่ายๆก็คือแบบไปหาพื้นแล้วมาจุเป็นไผ
อืม อาๆ อ
อืม
แล้วก็มีแสงสว่างจั่งซี้บ่ล่ะโอ้
า
แสงสว่างบอกเพิ่นใส่โซ้ลาร์
โอๆๆๆ
โดย
เซลล์อันเดียว
เอ
โดย
<laughs> สุดยอดความคิด
อ อื ม
ไปหาพื้นอยู่ป่า
<laughs>
<chuckles> หาไฟอยู่ป่าพู้นแหล้วเนาะ <chuckles>
ไปหาไผอยู่ป่าสร้างว่าอีหล่าเอ้ย
อืม อีหล่า
ก็แม่นความลาวแหล้วเนาะ <laughs>
เออ อีหล่าไปเรียนนี่ เอ ป.ใดนะ
ปสาม
อีหล่าเด้ลูก ป.หนึ่งบ่เจ้า
อ้าฮอดห้อง ป.
เออ
สามตัวน้อยๆ
ป. สาม ป๊า อ่านกอไก่ขอไข่เป็นอยู่บ่นี่หึ
เอาล่ะ
เป็น
ลองเบิ่งดู
กอไก่ขอไข่คอควายงองูจอจอกสอเสือสอช้างยอยุงดอเด็กตอตาทอผึ้ง
บอกให้น้องเว้าเบิ่งดู
<laughs>
หัวน้องก็ได้
อ้าว เออ อ้าว อ้าวผู้น้องเด้ผู้น้องเด้เป็นบ่ลูกเป็นบ่
อ่าเก่ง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 
เอ้ย
อ่ะลองเบิ่งดูลองเบิ่งดู
กอไก่ขอไข่ขอควายงอจอจอกสอเสือสอช้างยอยุงตัวเด็กตอตาทอถุงทอทุงนหนุกบอแบบอปลาบอผึ่งพอผงบอผู้พอไฟมอแมวลอลาลาคังงอลิงอวีอหาง
โอ้
สาวนวล
เก่ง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 
ข่อย ข่อยฟังบ่ทัน แฮงอีหลีโอ้
เอา
ตะ
ไว้ล่ะเอายิงแขวบังดูฟังเสียงเจ้านี่คือสิแปลกๆฮะ เอา
แขวเหียนอ้ากินขนมลายจ้ะคือแขวเหียนแท้นี่ฮะ
เขียวเพิ่นเหียนเนาะเออ
อืมเบิ่งเบิ่งถ้าสมมุติว่าลาสาวมีพรให้หนึ่งข้อ เจ้าอยากได้หยังที่สุดเอ้า
อืมก็อยากได้ที่มีมันถาดมีอยากเครื่องเฮียน
โอ้อยากได้เครื่องร่ำเครื่องเฮียน
โอ้อยากได้เครื่องเรียน อันมีมีหยังแหน่นะจะเว้าคิดนี่ลูก
เลย ผ้าแพร่ผ้าแพร่แดงแล้ว
แพรผายแพรแดง
เอาแพนนั่น
เลย
อยากได้แพแดง
เด้แพมัดคอจังซี่บ่ล่ะเอ
โอ้เอาเจ้า
เลย
อ
บ่มีบ่ลูก
บ่มี
อ่าเพิ่นต้องให้ใช้เบิดทุกคนบ่
โดย
โอ
แต่ยังบ่ทันได้ได้หาย
้
อื
บ่ทันได้ซื้อให้เพิ่น
มแพแดงมัดคอ
เออ
กับเครื่องเรียน
เป็นชิ้นเป็นเสื้อเจ้าเด้ซะครบเบิดแล้ว
อืม
มีอยู่มีอยู่
บ่ ครบเบิดเนาะ
อืมมี
โดย
อืม
อยู่ ขาดก็คืออุปกรณ์แนวแต้มแนววาดบ่ล่ะ
เครื่องการเรียน
อ
อื
อืม
ื
ม
ม
ไม้บรรเทาะไม้ไม้ทัดเราว่า
อยากได้แบบนั้นเนาะ
<laughs>
<laughs>
โอ้ป้าเพิ่นซื้อให้บางใดเด้เครื่องเรียน
เอ
เป็นชิ้นเป็น
เออ
อ
แพร
โดยโดย
อืมๆๆอา
โอ้มีแต่คนเก่งๆนี่
ตะ
เนาะเก่งได้นี่นะ
เออ
ผู้นั้นแฮงเว้าได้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 เลยนะ
อืม
บ่คัดบ่ของหยังเลยเนาะอีหล่าเนาะ โอ้
เออ
อืม
<laughs>
<laughs> ไผเก่งกว่ากัน
เอายกมือไปเก่ง
ไผเก่ง โอ
โอ้้แม่นบ่แม่นบ่
เก่งมาสองสาวเอ้าเก่ง
เออ
จั่งใดก็ตั้งใจเรียนเด้ออีหล่าเด้ออ่า
โดย
เลย
ตั้งใจเรียน
อืมตั้งใจร่ำใจเรียนเนาะ
แม
อือ่
น
ได้ที่หยังนี่ล่ะจะไปเรียนนี่ฮะ
อืมได้ที่กันเพื่อได้ที่สาม
โอ้ได้หลายแท้ <laughs> เจ้าเด้
ถือว่าธรรมดาเด้สามมุกเอ้ยทีละสามนี่
น้องน้องบ่ฮู้กับน้องเฮาน้องเฮานะเมื่อ
เออ เจ้าได้ที่ห้า
โอ้น้องได้
โอ้
ได้ดี
น้องอันน้องแค่เข้าห้องอนุบาลแต่ครูเราบ่มา
โอ
โอ้โอ้โอ้
้ <laughs> เออ
แต่ทางน้องเพิ่นได้ที่ห้าส่วนเอื้อยได้ที่สามผู้ใดเนาะได้หลายบาท เอ้อ
สุดแล้วไผเก่งกว่ากันบัดนี้
บุ
ฮะ
ไผเก่งผู้ใดน้อยบ่ได้เก่ง
โอ้ยน้องกันน่ะเราก็บ่ได้บักซีบอยู่
เอ้ <laughs>
เออ
ขายหน้าเนาะ
อ่าเนาะ
เบิ่งเบิ่งแล้วถามผู้นี้ได้สาวถ้าสมมุติว่าเพิ่นให้พรหนึ่งข้อเจ้าอยากได้หยังอีหล่ะที่สุดเลย ฮะ
แค่แดง
เอ้า
เอา มาสิอยากได้คือกัน
เออเพแดงคือกัน
อนุบาลก็ใส่เพแดงบ่
บ่มีใส่บ่ใส่ไอ้บ่ใส่ได้อยากได้เครื่องซอยได้เครื่องหยังก็ได้เออ
เอ อเห็นเอื้อยเว้านั่นก็เว้าไปนำเด้อเอื้อย
อื
อืมแน่ๆที่สิ่งที่เจ้าอยากได้เอ้าเจ้าอยากได้หยังเอ้าที่สุดเลยเอ้า
ม
ไม่ไม่ค่ะสอ
ไม้บรรทัดกับซอ
ไม้บรรทัดกับโซ
เครื่องระบายรูปน่ะบ่
ซอสีบ่ หึ
แม่นบ่บอกเพิ่นได้
แม่นบ่
แม่นบ่
แม่
เครื่องระบายรูปน่ะบ่
คือโซ
แล้วก็ซอสี
ลูก
โอ
เอ้า <laughs> เออ
้ ซอสีคือซอแต้มซออันเขียนหนังสืออีกล่ะ
เออ
อ่า
เออๆ อืมเพิ่นอยากได้อุปกรณ์การเรียนหลายกว่าเนาะอืม
เก่งเก่งก็ถือว่าเก่งอยู่ได้ความคิดเพิ่นเนาะ
อืม อืม
ได้เครื่องร่ำเครื่องเรียน
เออ
ดีล่ะเอ้ย
<laughs>
ผักโรงเรียนบอกคือเจ้า อ๋อ
แล้วอันเป็นข้าวน้ำซ้ำปลาจะได้ล่ะเพิ่นเคยซื้อเป็นสอบใหญ่เลยบ่มาน่ะ
มีเจ้าเก่าสำคัญ วันนี้ก็
มีแต่ซื้อแต่เขาไปสอบไปสอบ
เป็นสอบเลยบ่โอ้กุ้มจักเดือนสอบหนึ่ง
อืม
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
โอ
อื้
กุ้มเดือนหนึ่งได้หลายอยู่เนาะอ
ม
หลายแล้วเขาบ่ได้บ่มีผู้อยู่อยู่กินเนาะ
ืม
อืม
เพิ่นมา
<laughs>
กินกันจักคนอีหล่ะ
เขาก็ไป
อืม
กินกันจักคน
เจ็ดคน
เป็นคน
โอ
เจ็ด้คนพู
เจ็ดคน
เลย
ว้ามีไผแน่คือหลายแท้
ตาบ่าว
มีละบ่าวพร้อม
เลยกับพ่อแม่กับพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
อืม แล้วก็เจ้าน้อง
อืม
ป๊าโธ่หลายดีใส่เนาะ
แม่นแม่น
ละบ่าวยังบ่ทันมีเมียบ่ละบ่าว
ยัง
ยังอยู่เดี๋ยวนี้เพิ่นไปไสไสน่ะ
ไปเฮ็ดเวียก
โอ้แสดงว่าเรือนเพิ่นนี่เฮ็ดเวียกหลายคนเนาะ
แม่นถือว่าพากันทำงานอยู่ได้เนาะ
อา
เฮ็ดงาน
อ๋อ
อืมๆๆ หากต่างแต่ว่าไอ้บ่อนพักพิงตัวเองบ่มีเนาะเรือนชานลานแป้น
กินโดนต้นหญ้าแม่น
อืม
บ่เป็นของตัวเองเท่านั้นเนาะ
แม่น
อ่า
อืม
แต่แนวซื้อมันนะ
อีหล่าเอ้ย โดยโดยถือว่าเก่งอยู่ได้นี่พากันหา
เครื่องเรียน
หาเครื่องเรียนบ่อ้าวว่าหาเงินหาคำบ่แม่นบ่อีหล่ะ
อ้าว
<laughs>
หาเครื่องเรียนว่าซะ <laughs> โอ้ความคิดน้องเพิ่นมีแต่ความเรียน
เออ ขอโทษเด้อ ขอโทษเด้อ
เออ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มีแต่เรียน
อยากเรียนหลาย
เบิ่งแม่มุกสิถามเอ้าถ้าสมมุติว่าเรียนจบมานี่อยากเป็นหยังที่สุดเอ้า
เป็นตำรวจเป็นของหมอก็ได้
นึก <laughs> คือ
ตำรวจเป็นท่านหมอ
เลย
เป็นโรงหมอ
เป็นหลาย
เอาอย่างหนึงลูก
ก็ได้
เออ
เลยเป็นทานหมอ
เอาอย่างหนึง
เป็นท่านหมอเป็นได้ได้ลูกคืออยากเป็นท่านหมอ
โดย เอามันได้อันนั้นช่วยเหลือ
อ๋อแบบได้ช่วยเหลื้อคนแบบนี้บ่โอ้จะมักแบบช่วยเหลือคนแบบนี้บ่เออ
โอ ช่วยเหลือคนเจ็บคนไข้
ถามภาษา
เออๆ
บ่อีหล่ะ
เด็กน้อย
อ
โดย
สองคน
อื
ื
ม
แล้วก็บอก
มคักๆๆ
เอา เบิ่งถามอ่ะบัดนี้ถามทางน้องดูบัดนี้ทางน้องเด้หล่ะใหญ่มาเจ้าอยากเป็นหยังให้เจ้าน่ะฮะ
บอกได้ไหมบอกได้ไหมลูกจะสิเป็นหยัง
เป็นตำรวจ
โอ้
โอ้เป็นตำรวจ
<laughs> เออเออ
เออเป็นตำรวจส่วนเอื้อยอยากเป็นหมอ
เออเจ้าได้ค่ะเป็นเป็นแน่ๆคืออยากเป็นตำรวจให้เจ้าน่ะ
บ่ได้จับโจร
ฮะ
<laughs>
บ่ดู
ตำรวจจับโจร
อ้าว
จับโจร
จับโจร
อ้าโต
โจรจับโจร
สิแพ้โจรอยู่บ่นี่ฮะอ้าโต
<laughs>
แสดงว่าอยู่ป่าอยู่ดงนายโลดจินตนาการไปฮอดโจรไอ้เนาะ <laughs> โจรลายจักบ่อีหลายอยู่เฮือนนี่ฮะแถวนี้โจรลายจักฮะ
โจรได้บ่ล่ะ
เอออา
เออเว้าหยอกเว้าหัวผู้นั้นก็หัวเอื้อยก็ได้
นั่งเก็บเจ้าลูกนั่งเก็บเจ้าพี่ปีนหน้าเออ
หน้าสิเพิ่นพี่ได้ลูกปิดหน้าของกล้อง
หัวน่ะน้องเว้าบ่อืมคนเว้าบ่เข้าก็หัวเลา
อืม
<laughs>
เอออยากเป็นตำรวจผู้เอื้อยอยากเป็นหมอเนาะอืมคันว่าอยากเป็นก็ตั้งใจร่ำใจเรียนเด้อล่ะเด้อเออเบิ่งแม่มุกสิถามนี่เลิกโรงเรียนมาแล้วเฮ็ดหยังแหน่เป็นช่วยพ่อช่วยแม่น่ะหึ
อืมซอยปัดเฮือนถูถูเฮือน
บอกเพิ่น ด้วย
เอ้าครูอยู่ไสน้อบาด
ล้างถ้วย ถูอยู่เฮือนก็อยู่เฮือนก็ได้
โอ
ก็ไปซอยห้ญ้า
อ
โอ้ไปช่วยืย่า
มช่วยย่า
โดยล้างถ้วยล้างจาน
อ
โดื ย
ม
อ่ะวันนี้ก็เอาขนมมาฝากป้าสาวมุกคือกระดกกอืมกาบงามงาม
ฮะ อา โตะ พู้นรู้จักได้เนาะอืม
กลมกาบอืมอ่ะอิหยัง
แต่ว่า
<laughs> อิหยังน่ะ
<laughs> เจ้าอั่นไปซอยเวียกเรือนน่ะซอยไผนะลูกบ่ได้แม่นซอยเรือนพี่บ่
ซอยผีอยู่กะไปซอยอยู่เพิ่นหลักสี่เฮือนหญ้า
โอ้เรือนป้าบ่หรือเรือนผู้ใด
หญ้าของป้า
เฮือนหญ้าของป้า
โอ้ย่าของป้าคือืเจ้า
อ
อือ
ม
เลิกโรงเรียนแล้วเจ้าไปอยู่หั้นบ่
โดย
โอ้แล้วเฮ็ดเวียกเรือนเวียกชานช่วยเพิ่นอืมเจ้าเฮ็ดหยังแหน่นะเจ้าเว้าน่ะ
เออล้างถ้วย
อืมแล้วก็แม่นหยังอีก
กับปัด
ปัดเรือน
โดย
อืมนึ่งข้าวได้นึ่งเป็นบ่นึ่งข้าว
เป็นอยู่แต่เรายังหนึ่งบ่เป็นแม่ก็ยังบ่สอน
อ้าว
โอ้ยยังหนึ่งข้าวบ่เป็น
เป็นอยู่แต่เรายังนึ่งบ่เป็น
<laughs>
โอ๊ยตาย
อ่าจักว่าแนวใดบาดนี้เนาะ <laughs>
เออ เฮ็ดเฮ็ดกินเด้เฮ็ดเป็นบ่เฮ็ดกินหึบ่เป็นบ่
ยังบ่เป็นบอก
ยังบ่เก่งซะเนาะล่ะ
เอออีหล่าเด้ซะเจ้าเฮ็ดหยังได้เป็นน่ะลูกหึเลิกโรงเรียนมาได้เฮ็ดหยังให้เจ้าน่ะ
อืม แต่ละนะให้แม่เล่ามือแต่ปัดเฮือน
อืมเป็นบ่ปัดเรือนเจ้าก็หึโอ้
<laughs>
มื้อหน้าต้องลองให้แม่มุกเบิ่งได้เนาะ
อิ เนาะ
อือ
<laughs>
ไม่อยากเห็นมันจะปัดแทนแล้วเหรอ
เออ เออถือว่าป๊าเป็นตาแพงหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเว้าบ่เล็บบ่ร้อยเนาะ
อืม
บ่มีผู้เพศดอกเรื่องเรา
<laughs>
อืม
อืมไปร่ำไปเรียนก็ตั้งใจร่ำใจเรียนเด้อล่ะเด้ออืมฟังความ
โดย
โดย
พ่อความแม่เด้อความป้าความลุงเด้อ
โดย โดย
อืมเอ้าเอ้าบัดนี้ก็แม่มุกสิได้กลับป่าเด้อบัดนี้เด้อ
กลับไปละเด้อเด้อบัดนี้
โดย
อืม
โดย
เด้อ
อ้าวลืมถามข้อหนึ่งสะนวนเด้ย
อ่า โดยว่าแนวใด
บัดสิถามว่าไปโรงเรียนแต่ละมื้อใช้เงินจักพันไปโรงเรียนแต่ละมื้อนี่ล่ะ
โอ
เจ็ดพันกับห้ากับหก
้ อื
ฮะเจ็ด
เจ็ดพัน
ม
ห้าหก
ผู้ละหก
โดย
ป๊า
เจ็ดกับห้ากับหกเป็นเท่าไหร่บาท
ดโต ต่อมื้อบ่
เจ็ดกับห้ากับหก
อะ
หรือจั่งใดลูกต่อมื้อบ่
ต่อมือบอกเพิ่น
เขามือ
อืมอีหล่าเด้ซะหึได้เงินไปโรงเรียนมื้อละเท่าใดนี่
อืม
หกพัน
หกพัง <laughs> หกพังหกพัง
หกพัน <laughs> กุ้มบ่หึกุ้มมื้ออยู่บ่หกพันน่ะกุ้
เออ
หก
มบ่เอ
โด ยโดยโดยกลุ่มอยู่เนาะ
อกุ้มเนาะ อืมเอาๆซั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอาโต
ไปเข้าโรงเรียนเนาะ
เออ อาซะแม่มุกสิเอาให้เด้อเด้อคนละสิบพันเด้อนี่เด้ออ้าว
อืม
ขอบใจได้ไหม
อีหล่าอา
อ
เออ
ยกมือให้ไหมืลูก
เออ <laughs> เอ
มกลุ่มกะงาม
อ อ้าวอวยพรเป็นบ่บัดนี้ลองเว้าดูคำอวยพรให้แม่มุกน่ะ
ให้เอื้อยเด้ออวยพรเด้อ
เออพรแม่หมุกดู
อ่าขอบมกขอบใจนะเว้าดู
ขอบใจ
อ
ขอบใจเด้อ
ื ม
ใจเดิม
รู้จักว่าอันน่ะแม่มุกเด้อนี่เด้อ
โดย
เออไอ้อีหล่าเว้าเบิ่งดูหะ
ว่าบังดูนาง
ใจ
<laughs> อวยพรเป็นบ่อวยพรเป็นบ่
บ่พอก็บ่เป็น
อืม
ฮะเป็นบ่
ว่าบังดู
อ
ว่าบ่เป็น
อืมบ่
ื
ซ่า
เป็นถามแม่ตู้เด้อบัดน่ะเด้อ
ม บ่เทื่อหน้าฝึกไว้เด้อเทื่อหน้าเด้อถามแม่ตู้เด้อเออเอาบัดนี้ไอ้แม่มุกก็สิได้กลับป่าเด้อบัดนี้เด้อ
เอ อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เลย
โชคดี
อ่า
อืมก็ไป
โชค
ตั้งใจร่ำใจ
ล่ะเด
ดี
เรียนเด้อ
้อโดยโดย
เออ
โชคดีเด้อ
อ่ะ
โดย
แม่บุกเด้
ตั้งใจเรียน
โชคดีเลยมันโม
อ
เออ
โดย
โดย
เว้าดูนะอาย
บอกดู
ว่าบังดูโชคดีเด้อแม่มุกเด้อน่ะ
เออ
ว่าบังดู
ฮะ
มาบอกเป็น
เว้าบ่เป็น
เอ้าบ่เป็นเอาเงินคืนเด้สะบาดนี่
ว่าบังดูถ้าแม่บอกนี่
<laughs>
ค่ะ
บอก
เออ
ขอบใจเด้อแม่มุกเด้อย่อมือขึ้นดูลูก
เอาบอกดู
เออขอบใจเด
ใจได้มันโม
เออเอาบัดนี้แม่มุกกลับป่ามื้อหน้าพาใหม่สิเข้า
้ออา
เลย
มาเยี่ยมมาหาใหม่เด้ออ่าสบายดีป่ะลุงเด้อลูก
เออ
สบาย
สบาย
สบายด
ดี
ดี เอี
อา
อ เอาทางแม่เพิ่นกลับป่าเด้อแม่เด้อโดย สบายดีโดยอ่าโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ไอ้นี่ก็เป็นเฮือนเป็นซานของเพิ่นเนาะบ่อนพักพาอาศัยเพิ่นสำหรับคลิปนี้ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มาครั้งแรกเทื่อแรกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดี